นี่จ้าวันนี้ผมช่อง 211 วันนี้ผมจะมาเล่นตัวมิสึอิ ใช่เทพเจ้า3แต้มได้กลับมาแล้ว นั่นก็คือเทพมิสึอินั่นเองนะครับ มาฝั่งผมมีลูกคาว่า1ตัว มิสึอิ แล้วก็ ตัวอะไรก็ไม่รู้เขายังไม่เลือกมาเลย เอาไงเพื่อน เอ้ยเขาเลือกแล้วว่ะซากุระงิ ใช่ซากุระงิหรือไม่ ไม่ใช่ เป็นนักตบแมลงวันนั่นเอง โอเค เขาเลือกนักตบแมลงวันมาแล้ว มานั่นเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่า ไปได้เลยครับ มา เรามาเริ่มมันในเกมมาเลยดีกว่า เข้าสู่สนาม เริ่มเกม 3 2 1 เริ่มเกม โอเค ฝั่งเขาได้บอลไปก่อน เอายืนนิ่งยังไง เอ้ย ฝั่งเขามีตัวใหม่ด้วยว่ะ โอเค ยังไงซากุระงิส่งให้ตัวใหม่ ไม่ใช่ ตัวใหม่โดดชูดไปแล้วกระโดดเหย่งเรียบร้อย ไม่เข้าครับ นักตบแมลงวันส่งมาให้ผม ผมหมุนไปหนึ่งที่ ชูดไปเลย ไม่เข้าเหมือนกันครับ โอเค ยังไง โอ้เขาหมุนเหมือนกันครับ นี่ไงเราโดนตบไปทีนึง ส่งมา โอเค หมุนไป ฟืบ เรียบร้อย ปุ้ง สกอร์ตอนนี้ผมนำอยู่2แต้ม ยังไงครับ ปั๊บพอหมุนฟึบปั๊บฟึบปั๊บ โดดเหย่งไว้เรียบร้อย เข้าไปแล้วครับตัวใหม่ ถ้ากระโดดเหย่งของเขาช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน ฟืบ ส่งให้ลูกค้าบ้านของเรา ลูกค้าบ้านของเรา double cut ไปทีนึง เรียบร้อย หมุนไปทีนึง ปึ๊บ นี่ไงเรา ถ้าตบแมลงวันรู้จักเปล่า ปึ๊บ ตัวใหม่ส่งให้มิสึมิสึหมุนไปทีนึง โดดหลอกเรียบร้อย โดนตบไปทีนึง โอเค ลูกค้าว่าส่งมาให้ผม หมุนไปทีนึง โดด fadeaway เรียบร้อย 3 แต้ม โอเค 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 นี่เขาให้หัวใจผมมา1ดวง 2 ดวงไปแล้วครับ ซากุระงิเขาไม่ยอมครับ 7-4 แต้ม โอเค ส่งมาให้ผม หมุนไปทีนึง โดด fadeaway ไม่เข้าครับ ถ้าตบแมลงวันรับได้มา ส่งมาให้ผม fadeaway อีกรอบนึง ไม่ใช่ fadeaway ชูดไปตรงๆเลย เรียบร้อย 3 แต้ม โอ้เช็คก่อน เช็คก่อน ลืมอัดหรือเปล่า นี่ไงเราโดนท่าตบแมลงวันไปทีนึง โอ้ย ตัวใหม่วิ่งโคตรไวอ่ะ หมุนไป ตบไปทีนึง โอ้โห พี่เทพมิสึอิน้อง พี่จับจังหวะได้หมดแหละ โอเค ลูกก็ว่าไปเรียบร้อย ไม่ double cut ด้วยครับ โดด dunk ไปซึ่งหน้า ตัวใหม่ยังไง ฟื้บ หมุนไปทีนึง โดดเหย่ง ไม่เข้า สกุลงีฝั่งเขา rebound ได้ นี่ไงแล้ว โดนลูกว่าฝั่งผมตบไปทีนึง ปุ๊บ ส่งให้มิซึอิ มิซึอิฝั่งนู้นยังไง ส่งให้ โอ้โห ฝั่งเขาทำได้ ตอนนี้ 12-6 ครับ ตามกันครึ่งต่อครึ่งเลย ส่งให้ลูกว่าไป ลูกว่าส่งให้ ถ้าตบแมลงวัน โอ้ เรียบร้อยครับ หมุนไปเรียบร้อย 3 แต้ม ลูกที่ 3 ไปแล้ว ได้หัวใจมาอีก1ดวงครับ ลูกเขาว่า ไม่ใช่ลูกเขาว่า ซากุระงิ ลูกเขาว่าอะไรล่ะ ลูกเขาว่าของผม ปุ๊บ เรียบร้อย เขาส่งให้ผมไป หมุนไปทีนึง fadeaway นี่เขาเรียกว่าการส่งให้เพื่อน ผมไม่ได้ตั้งใจชูด ปุ๊บ เขาส่งมาให้ผมแล้ว ผมหมุนไปทีนึง ไปทีนึง จังหวะ นี่ ปุ๊บ ส่งมาให้ผมไปทีนึง หันหลัง fadeaway ปุ๊บ ไม่เข้าครับ โอ้โห แล้วก็นี่ไงแล้ว ตบไปอีกทีนึง บอกแล้วพี่จับจังหวะได้ ส่งไปให้ซากุระงิ ซากุระงิอะไร ส่งให้ลูกเขาว่า ซากุระงิอะไรวะ จำชื่อตัวละครยังไม่ถูกเลย เฮ้ย โดดเหย่งเรียบร้อย เข้าไปแล้ว ตัวใหม่ รู้เขาว่าฝั่งผมยังไง ส่งไม้ผม ผมหมุนไปทีนึง เรียบร้อย โอ้โห ฝั่งเขากดติมา ไม่โดนหรอก โอเค วิ่งเต็มกำลัง กดวิ่งเต็มกำลังเข้าไปเลยครับ โอ้โห ตัวใหม่ โดดเหย่งอีกรอบนึง โอ้โห ไม่เข้า อ๋อ แหลก แหลก เกิดอาการแหลกนิดนึงนะครับ โดดเหย่งไปอีกทีนึง เรียบร้อย ตัวใหม่กับท่ากระโดดเหย่งของเขานั่นเอง มา ผมได้บอลแล้ว ปุ๊บ หมุนไป เรียบร้อย ชูด ปุ่ม 5 ลูกเข้าไปแล้วครับ สกอร์ตอน 21-12 ตามก็เหนื่อยอะบอกเลย ซากุระงิโดดดังเข้าไปแล้ว เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ ฝั่งผมยังนำอยู่ครับ ส่งมาให้ผมหมุนไปทีนึง เรียบร้อย ไม่เรียบร้อย เอาโดดว่าวกันหมดทุกคนเลย มิซี่เขาเอามั่ง ไม่เข้าครับ มิซี่ฝั่งเขาไม่เข้า นี่ไงเรา รู้จักท่าตบแมลงวันหรือเปล่า โอเค สวยงามเพื่อนหมุนไปทีนึง ชูดไปเลย ไม่เข้าเหมือนกัน ซากุระงิฝั่งเขารับได้ ส่งให้มิซี่ฝั่งนู้น มิซี่ฝั่งนู้นหมุน ส่งให้ตัวใหม่ท่าโดดเหยงเรียบร้อย เอาละครับ ส่งมาให้ผมแล้ว หมุนไปทีนึง เรียบลุกเข้าว่าครับ โดดดังเข้าไป ฝั่งนู้นเขาหลอกไปทีนึง โดดชุดนี่ไงเรา บอกแล้วพี่จับจังหวะได้หมดแหละ มิสึอิอ่ะ โดดนี่ไง <laughs> โดดดังก็โดนตบ ยิงไกลก็โดนตบ นี่หมุนไปเดี๋ยวจะสอนให้ดู ไม่เข้า สอนให้ดูว่าอย่างเงี้ยไม่ถูกต้อง หมุนแล้วโดดยิง โอเค ฝั่งเขายิงเข้าไปแล้วครับ สกอร์ตอนนี้ 23-19 ฟึบฟับ ฟึบฟับ ส่งให้นักตบแมลงวัน ส่งให้ลูกค้าว่า ลูกค้าว่าเลี้ยงไป ลูกค้าว่าเลี้ยง ปึ๊บปึ๊บ ดึงเชิงครับ ปึ๊บ โอ้โห โดนชนหัวทิ่มเลย ราชาชูเตอร์ โอเค เกมนี้ผมชนะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำไปได้ 15 แต้ม มาจบเกมแล้วยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ